นกชายเลนนับแสนตัวเป็นสิ่งที่ทำให้พื้นที่ชายฝั่งมีชีวิตชีวาบางชนิดอยู่ในพื้นที่โดยไม่ไปไหนบางชนิดแวะมาเพียงไม่กี่วันบางชนิดอยู่นานหลายเดือนและอ่าวไทยตอนในก็เป็นแหล่งหากินที่สำคัญสำหรับนกพวกนี้แต่เพราะความเสื่อมโทรมของพื้นที่ซึ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกวันวัฏจักรชีวิตของนกชายเลนที่คอยแวะเวียนเข้ามาก็เริ่มเปลี่ยนไปและหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ช้าก็เร็วบางทีอ่าวไทยตอนในจะไม่ดีพอที่จะดึงดูดนกเหล่านี้ให้เข้ามาประเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องราวของนกชายเลนและอ่าวไทยตอนในให้ฟังถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับนกชายเลนคืออะไรทุกปีในช่วงฤดูหนาวแนวชายฝั่งอ่าวไทยตอนในจะเต็มไปด้วยนกชายเลนมากมายหลายชนิดพวกมันส่วนใหญ่เป็นนกที่บินมาจากทางตอนเหนือของทวีปเอเชียเพื่อลงมาอาศัยทางตอนใต้ชั่วคราวฝูงนกพวกนี้มีทั้งที่หากินอยู่ในบ้านเราตลอดฤดูหนาวและที่เลือกแวะพักเพียงชั่วคราวเพียงไม่นานก่อนที่จะบินกันต่อไปยังมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียเรื่อยไปจนถึงออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เมื่อฤดูหนาวผ่านพ้นไปพวกมันจะทยอยบินกลับไปจับคู่ผสมพันธุ์และสร้างรังวางไข่ในถิ่นอาศัยทางตอนเหนือซึ่งอากาศเริ่มอบอุ่นและมีอาหารอุดมสมบูรณ์อีกครั้งเมื่อนกพวกนี้เลี้ยงลูกนกจนโตก็จะเป็นช่วงเวลาก่อนที่ฤดูหนาวจะมาเยือนฝูงนกก็จะพากันบินกลับลงใต้อีกครั้งมันเป็นวัฏจักรชีวิตที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้ในช่วงเวลานี้จะไม่ได้มีนกมากมายเหมือนในอดีตก็ตามด้วยพฤติกรรมที่ชอบเดินหากินอยู่บริเวณชายฝั่งหรือริมตลิ่งที่มีระดับน้ำไม่สูงนักนกบางชนิดพบได้บนพื้นเลนแฉะพวกมันจึงถูกเรียกว่านกชายเลนพวกมันจะเที่ยวใช้ปากจิกกินสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังตัวเล็กๆที่มีอยู่ทั้งบนและใต้พื้นเลนในน้ำหรือผิวน้ำแม้กระทั่งตามพงหญ้าใกล้น้ำพวกมันเป็นนกที่มีถิ่นอาศัยและแหล่งหากินกว้างไกลครอบคลุมทั้งแหล่งน้ำจืดและชายฝั่งทะเลแม้ว่านกพวกนี้จะอาศัยอยู่ในแหล่งธรรมชาติที่ใกล้เคียงกันแต่นกชายเลนแต่ละชนิดกลับมีขนาดและรูปร่างที่ต่างกันพวกมันมีตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงสูงใหญ่มีทั้งพวกที่ขาสั้นที่เหมาะสำหรับการเดินหากินบนพื้นเลนพวกที่มีขายาวซึ่งจะเหมาะกับการเดินลุยน้ำหากินรูปทรงของปากก็แตกต่างกันนกขนาดเล็กส่วนใหญ่มีปากที่สั้นนกขนาดใหญ่มักจะมีปากแหลมยาวบางชนิดมีปากเรียวยาวไปตรงๆบางชนิดโค้งลงบางชนิดแอ่นขึ้นขณะที่บางชนิดกลับแผ่ออกแบนเป็นรูปช้อนรูปทรงของปากที่มีความหลากหลายรูปแบบนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของนกชายเลนเลยก็ว่าได้แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่นกชายเลนแทบทุกชนิดมีความคล้ายคลึงกันซึ่งก็คือสีสันของพวกมันในช่วงฤดูหนาว นกชายเลนส่วนใหญ่มักจะมีสีเทาหรือสีน้ำตาลมองดูคล้ายกันไปหมดแต่สีหม่นๆแบบนี้ก็ช่วยให้พวกมัน พรางตัวให้กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อน พวกมันจะพากันเปลี่ยนสีขนจนดูสดใสสะดุดตามากขึ้น ทั้งหมดก็เพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามให้มาจับคู่ผสมพันธุ์ อ่าวไทยตอนในแหล่งนกชายเลนที่สำคัญ เป็นเวลาหลายหมื่นปีแล้วที่นกชายเลนรู้ว่าควรจะย้ายถิ่นไปที่ไหน และแวะพักที่ไหน พูดได้ว่าสมองของนกคล้ายกับมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ตั้งเวลามานับหมื่นปี นกชายเลนที่บินย้ายถิ่นมาจากไซบีเรีย มักจะแวะเข้ามาเติมพลังที่ประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนใน ซึ่งเป็นพื้นที่หาดเลนที่กว้างใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และหากเทียบกับพื้นที่อื่นๆ ก็คงมีเพียงไม่กี่แห่งในเอเชียที่มีพื้นที่แบบนี้ เมื่อประเทศไทยมีความสำคัญต่อความอยู่รอดของนกชายเลนที่บินเลียบชายฝั่งมาตามเส้นทางบินเอเชียตะวันออกถึงออสเตรเลีย อ่าวไทยตอนในจึงนับได้ว่าเป็นแหล่งหากินที่สำคัญต่อนกชายเลนเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ชายฝั่งอ่าวไทยตอนในมีระยะทางยาวเกือบ สองร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัด เริ่มจากจังหวัดชลบุรีทางด้านตะวันออก ผ่านฉะเชิงเทรา สมุทรปราการ กรุงเทพ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม จนมาถึงด้านตะวันตกที่จังหวัดเพชรบุรี แนวหาดเลนที่น้ำท่วมถึงที่เคยมีอาณาเขตกว้างใหญ่กว่า สองร้อย ตารางกิโลเมตร ได้รวมเอาพื้นที่ปากแม่น้ำของแม่น้ำสายหลักสี่สายคือ แม่น้ำบางปะกงแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน และแม่น้ำแม่กลองเอาไว้ด้วยกัน แม่น้ำเหล่านี้ต่างพัดพาตะกอนและสารอาหารจากพื้นที่ราบลุ่มทางตอนบนไหลลงมาสู่อ่าวไทยตอนใน ส่งผลให้หาดเลนตลอดแนวชายฝั่งเต็มไปด้วยสัตว์หน้าดินจำนวนมากมายมหาศาล สุดท้ายก็กลายเป็นอาหารให้กับนกชายเลนจับกินได้ตลอดช่วงฤดูหนาว แม้แต่บ่อกุ้ง นาเกลือ ตลอดจนแหล่งน้ำจืดที่ลึกเข้าไปในแผ่นดิน ก็ล้วนเป็นแหล่งหากินที่นกชายเลนแวะเวียนกันเข้าไปหากอ่าวไทยตอนในมีสภาพย่ำแย่จนไม่มีพื้นที่ให้กับนกหากิน พวกมันก็ต้องย้ายไปที่อื่น แต่เราก็ไม่มีข้อมูลว่าถ้าไม่มีอ่าวไทยนกจะไปที่ไหน แต่คิดว่าคงจะไม่มีแล้ว เพราะบางแหล่งอย่างแถวจังหวัดจันทบุรีหรือตราดที่มีหาดเลนเหมือนกัน แต่ก็มีนกแวะเวียนมาน้อย อาจเป็นเพราะสภาพพื้นที่หรืออาหารไม่เหมาะสม สามร้อยยอดเองก็มีหาดเลน แต่ก็เล็กเกินไป แม้จะพบนกที่นี่อยู่หลายชนิดแต่จำนวนก็ไม่มาก แน่นอนอาหารไม่ได้มีมากพอให้พวกมันกิน หากพิจารณาจากข้อมูลเหล่านี้ นับว่าอ่าวไทยตอนในมีนกชายเลนรวมตัวกันมากที่สุด และหากพื้นที่เหล่านี้หายไป บางทีนกพวกนี้อาจเปลี่ยนไปลงจอดที่ประเทศอื่น นกชายเลนที่พบได้ในอ่าวไทยตอนในหากถามว่าในช่วงฤดูหนาว นกชายเลนนับแสนตัวที่แวะมาในอ่าวไทยตอนในมีชนิดไหนบ้าง คงต้องตอบว่ามีประมาณ สี่สิบ ชนิด อย่างนกจำพวกนกหัวโต นกอีกอย นกปากแอ่น นกซ่อมทะเล นกทะเลขาแดง นกทะเลขาเขียว นกฮิกหิน นกลอยทะเล นกสติง นกน็อก นกรับ และนกปากซ่อม ในจำนวนนี้รวมถึงนกที่หายากได้ถึงสามชนิดคือ นกซ่อมทะเลอกแดง นกชายเลนปากช้อน และนกทะเลขาเขียวลายจุด ทั้งสามชนิดนี้เป็นนกที่พบได้เฉพาะในทวีปเอเชีย และมันมีถิ่นกระจายพันธุ์ค่อนข้างจำกัด จึงส่งผลให้ประชากรของพวกมันค่อนข้างน้อย แต่ก็พบได้ในพื้นที่อ่าวไทยตอนในในบรรดานกชายเลนทั้งหมดที่พบได้ในไทย นกตีนเทียนคงเป็นชนิดที่คุ้นเคยและเป็นที่รู้จักมากที่สุด นอกจากจะพบเห็นนกชนิดนี้ได้ตลอดทั้งปีแล้ว พวกมันยังมีสีสันที่สวยงาม และมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น มันเป็นนกที่มีขายาวสีแดง เหมาะสำหรับการเดินลุยน้ำหากิน มันมีปากยาวเรียวแหลมที่ช่วยให้จิกกินสัตว์น้ำตัวเล็กๆ ได้ทั้งบนผิวน้ำ ในน้ำ และบนพื้นเลน มันเป็นนกที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำได้ทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำเค็ม นกหัวโตมาลายูเป็นนกชายเลนอีกชนิดที่อาศัยอยู่เป็นประจำในบ้านเรา แต่ก็มีจำนวนไม่มากนัก และหาดูได้ยากขึ้นเรื่อยๆ นกชนิดนี้ต่างจากนกหัวโตชนิดอื่นๆ ตรงที่มันชอบอาศัยอยู่ตามหาดทรายมากกว่าชายเลน แต่เพราะถิ่นอาศัยของพวกมันกำลังถูกคุกคามอย่างหนักจากกิจกรรมของมนุษย์ เพราะแบบนี้จึงแทบจะหาหาดทรายที่สงบเงียบที่นกหัวโตใช้หากินและเป็นพื้นที่วางไข่ได้ยาก และจากรายงานเท่าที่มีอยู่ในตอนนี้นกหัวโตมาลายูเหลือแหล่งขยายพันธุ์เพียง สองถึงสาม แห่งเท่านั้น ซึ่งรวมถึงแหลมผักเบี้ยจังหวัดเพชรบุรี สุดท้ายเพราะการเสื่อมโทรมและสูญเสียถิ่นอาศัยจนไม่อาจกลับคืนสู่สภาพเดิม ถือเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงซะยิ่งกว่าการที่นกเหล่านี้ถูกล่า ซึ่งยังคงเกิดขึ้นในบริเวณอ่าวไทยตอนใน หากสิ่งต่างๆยังคงดำเนินต่อไปอย่างไร้การควบคุม และไม่มีใครตระหนักถึงผลเสีย ฝูงนกชายเลนบริเวณอ่าวไทยตอนในก็คงจะสาบสูญไปในไม่ช้า เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนกชายเลนแห่งอ่าวไทยตอนในวัฏจักรชีวิตที่กำลังสาบสูญสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์กันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย